รีบไปรีบมา
พี่ๆต้องพาไปโดยไม่เปิดแมป
ตายไหม อย่าไปไหนรีบไปเลยไป
เราต้องรีบมาไวๆเฮ้ย มาไงอ่ะ
เออ
มาไงอ่ะ
สวนเลนอ่ะ
โอ้โหสเปซ
โอ้ ก็ยืนมองที่รถอะเห็นผู้หญิงอะ
อืม
นั่งอยู่ในรถ กับนั่งอยู่ตรงฝั่งพวงพวงมาลัย
สวัสดีค่ะ
พบกับแพรพิมพ์พิมพ์แพรรีบไปเอาไม่ใช่
พี่กับแพรนะคะในช่วง
รีบไปรีบมา ใช่ค่ะแต่ว่า จริงๆ ภารกิจของเราในวันนี้ชื่อตอนว่ารีบไปรีบมาใช่ไหม
มืดมากอะ
ดังนั้นเราก็ต้องมีภารกิจที่ทำให้เราอะต้องรีบไปแล้วก็รีบมา
อืม รีบมา
มันต้องรีบไปรีบมาจริงๆแหละเพราะว่านัดอะเที่ยงที่บ้านแพรเที่ยงห้าสามละค่ะยังไม่ได้ออกจากบ้านเลยหนู
เที่ยง
เราต้องทำทุกอย่างให้เสร็จทันภายในเวลาบ่ายสามโมงเพราะว่าแพรมีนัดกับน้องผึกไว้เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิด่ของน้องผึกด้วย
ใช จะกลับมา happy birthday น้องฝึกกัน
ภารกิจวันนี้ก็คือ จะบอกให้ว่าเป็นอะไรที่อยากกินและพี่ๆต้องพาไปโดยไม่เปิดแมปจะหลงก็แล้วแต่แต่ถ้าไปไม่ทันเวลาที่กำหนดก็คือพี่ต้องเลี้ยงเช แต่ว่าถ้าสมมติไปแล้วเจอร้านอ่ะ
เออ ก็ช่วยกัน
ก็คือ
ตายไหม ทุกวันนี้กลับบ้านเปิดแมปค่ะ ตายไหมองตรง เราจ่ายเงินให้เช่เลยแล้วให้มันเอาไปซื้อเอง จบเอาจริง
อ่ะตัวช่วยนะ
โอเค
ดอมองอวงอ
ดอนเมือง
เออตอนนี้
ไอ้ยเลย
ดูโมงงามวงวานโอ้ย เราต้องกลับมาก่อนสามโมงแล้วนี่คือบ่ายโมงเร็ว
อุ้ยยังไม่ได้เปิดรูปสิ่งที่อยากกิน
ชาดำยูสุ
โอ้โห โทษนะ
ที่มันชอบกิน
ซื้อกิจการเขาเหอะ ถ้าจะกินขนาดเนี้ยเอาออกจากบ้านละทุกคนฝนตกหนักมากทุกคน
วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ทุกคนก็จะใส่สีแดง สีชมพู
เปล่า
โกโก้
อย่าไปไหนรีบไปเลยไป
เราต้องรีบมาไวๆรู้ไหมว่ามีคนรอ
เปิดเลย ชอบมาก
จริงเหรอ
หา เอาอะไรไปทันนะคุณพี่คะอ้าวอ๋อทางเข้าอยู่ด้านหน้า
ไม่มีแล้ว
อ้าว
ก็เลยไง กลับรถไปกลับรถไม่มี GPS
คือเราอะมาถูกทางแล้ว แล้วเราก็รู้ทางแล้ว แต่ทีเนี้ยฝนมันตกหนักมาก
แต่ว่า
เราก็เลยเลยทางเข้า ที่จะไปสู่แยกแครายของเรา
เดี๋ยวลงนี่ใช่ปะแล้วก็กลับรถตรงเนี้ยแล้วไปกลับรถอันนี้แล้วตรงไปเลย เออ
ฮะ เราแอบเปิด GPS
ไม่ได้
ทุกคนทำ mission กับพิมพ์พิมพ์มันไม่ขี้โกงเลยอะ
ใช่ เราเป็นคนซื่อตรง
ถ้าสมมติว่าแพ้ทำกับเช่นะ
นี่ค่ะ
มันแบบ
ฝนตกค่ะ
มัน
สุดๆไปเลย
มันสะบัดอะ ขับรถ
เฮ้ย มาไงอ่ะ
เออ
มาไงอ่ะ
สวนเลนอ่ะสวนเลนไม่ได้ รถใหญ่ด้วยกระบะด้วย ไม่ใช่มอไซค์ไอเครู้จักปะว่าบนโลกใบนี้มันมีนวัตกรรมที่เรียกว่า Grab อะสั่งได้นะ Grab เอาจริงๆอ๋อโอเค
นี่ไงแก
ไม่แต่ว่าแต่ว่าดีเลยที่มันเลือกเดอะมอลล์อะเพราะว่าไม่ไกลมาก
จบ
ยังหลงก็ยังได้อยู่
เออ
แอบ
พี่พาหาป้ายกลับรถนะคะ
กลับรถทำไมคะ
เราต้องกลับรถอีกทีนึง
โอ้โห
โอ้
สเปซเหรอ
โห
เล่นทันเดอร์สเปซปะเนี่ย ขับให้สเปซเนี่ย แจ้งแน่เลยนะเนี่ย
โว้โว้โว้คือพิมพ์อ่ะมันเป็นคนที่รู้ทาง ถ้าสมมติว่าแพรไม่มีไม่มีพิมพ์อ่ะแล้วแบบแพรต้องเปิด GPS ใช่ปะแต่ถ้าไม่ได้เปิดไม่ได้เปิด GPS ด้วยทำ mission วันนี้แพรพูดแล้วนะ
ไม่ต้องไปไหนอะ
กู กลับบ้านได้เป็นด้วยประเด็นอะ
มานะ
ว้าขอโทษค่ะ
แจ้ง เลขทะเบียนอะไร แจ้งเลยตอนนี้
หาเงินเหรอ
หาเงิน
โอ้โหไม่ใช่ละ
นั่งกับพี่แพรนะคะ เพื่อความปลอดภัยคาดเข็มขัดไว้ก่อน เพื่อรักษารักษา
รักษา
รักษาชีวิตตัวเองนะคะ
A few moments later.
คือวันนั้นอะ
เออ
อันนี้เราดึงต้องขึ้นแล้วนะแพรอะทุกคนขับรถมา ออกมาจากปั๊มน้ำมันแล้วทีเนี้ยกำลังขับรถอยู่ดีๆเหยียบคันเร่งมาเลยกำลังจะเหยียบเบรกเพราะว่าจะออกทางสู่ถนนเอ้ยแต่ก่อนทางไหนวะ
ถูกแล้วตรงไป
โอเคทุกคันกำลังขับแบบมาอย่างว่าเร็วฟูฟูฟูวิววิวอยู่ดีๆพวงมาลัยค้าง
ใช่ใช่
แล้วก็เบรกก็เหยียบไม่ได้เสีย
เพราะว่าระบบไฟฟ้าในตัวรถอะมันขัดข้อง
ใช่ คันเร่งแล้วทีนี้แบบว่า เกียร์เข้าเกียร์เข้าเกียร์ park อ่ะก็ไม่ได้ เข้าเกียร์อะไรไม่ได้เลย คือล็อกอยู่ที่เกียร์ D
อืม
แล้วก็ซ้ายขวาขยับไม่ได้ หน้ามันก็พุ่งไปตรงถนนใหญ่เลย แล้วทีนี้ที่แบบเออเบรกมือปกติมันจะเป็น manual ใช่ไหมแต่ว่ารุ่นนั้นอ่ะเป็นรถไฟฟ้าอะ
เออ
เออแบบเป็นแบบเป็นไฟฟ้าทั้งคันแล้วทีนี้มันก็เลยแบบเบรกมือก็เลยเป็นไฟฟ้าด้วย
อืม
มันก็เลยดึงไม่ขึ้นแต่ตอนนั้นมันแบบเสี้ยววิอ่ะมันเสี้ยววิอ่ะ
มันตกใจเออมันตกใจ
ก็เลยต้องรีบพยายามหักพวงมาลัยเพราะว่าเห็นคูน้ำอยู่ด้านข้างก็เลยหักหักพวงมาลัยให้มันมา
ดีกว่าออกถนนใหญ่
ใช่ เพราะว่าถ้าออกถนนใหญ่อะตายแน่แบบคันคันอื่นอะ
ไม่แต่วันนั้นโชคดีมากที่แพรไม่ได้ล็อกประตูไว้ไม่งั้นเปิดไม่ออก
ใช่ ใช่เพราะว่าเพิ่งเติมน้ำมันเสร็จที่ปั๊ม
เออ
แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บก็เลยแบบว่าพยายามกระชากพวงมาลัยหักให้มันแบบว่า ตกลงมาข้างคูน้ำแทนเพราะว่าไม่งั้นอะ
เออ ให้มันหยุด
คิดเออเพราะว่าคิดว่าแบบถ้าสมมติเราออกไปตรงถนนใหญ่อะต้องมีคนแบบเจ็บบาดเจ็บแน่ๆอะเพราะมันต้องชนคันเราอะแล้วพอระหว่างยกรถขึ้นมาเลยมันก็ใช้เครนสองคันใช่ปะพอยกมา แล้วรถอะมันก็หันมาทางหน้าเรา ก็ยืนมองที่รถอะคือเห็นเห็นแบบเห็นผู้หญิงอะ
อืม
นั่งอยู่ในรถแบบนั่งอยู่ตรงฝั่งพวงพวงมาลัยอันนี้แล้วแต่คนคิดนะแต่ว่าเป็นผู้หญิงปิดแมสด้วยคือไม่ได้อยากบอกว่าเหมือนตัวเอง
อ่ะ
แต่ว่ามันเหมือนฉันในเวอร์ชันปิดแมสอะ
อืม
ใช่เหมือนฉันในเวอร์ชันปิดแมสเลย
ก็ประมาณนี้เรื่อง
อยู่หลังสุดอะ
เรื่องหลอนๆก็จบไปแล้วค่ะทุกคน
ตึงเปลี่ยน mood ค่ะหุยบ่ายโมงยี่ยี่สิบเจ็ดแล้วว่า
ก็บอกว่ามัน
เรามันจะรีบไปรีบมาได้ไงเนี่ย
เออ
ก็มีคนขับเลยอะค่ะคุณพี ถ่ายรูปดีกว่าฮะหาอยู่ละ
เฮ้ยใช่ใช่ใช่น่ากลัวมาก
อุ้ยคอนซีลเลอร์ลืมเกลี่ยเหรอ เกลี่ยเหรอจ้า แต่ว่ามันเป็นแบบน้อง เอ้ย
อุ้ยจะถึงแล้ว
ก็เลือกใกล้ๆบ้านนั้นเนี่ย แต่ใช้เวลาตั้งสามสิบแปดนาทีในการมา
มึงมาขับมา
และ
เฮ้ย เฮ้ยมาถึงแล้วพิมพ์มีหันไปให้เขาดู
ถึงแล้ว เก่งมากเออ
เราก็ได้ที่จอดแล้วนะคะวัยรุ่น
ใช้เวลาหาที่จอดนาน
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสอง
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะลงไปซื้อของกัน
ตอนนี้เรากำลังจะไปเข้าตัวห้างกันนะคะ
ใช่ครับวันนี้คุณแม่ก็
กิน รอรอ
คุณแม่ก็กำลังพาเราไปนะคะ
อย่าไปไหนรีบ
อะไรนะ แล้วต้องรีบมาไว
โอ้โหหนูขอโทษด้วยขอโทษค่ะเมื่อกี้ลิฟต์มันเปิดออกใช่ปะแทนที่พิมจะบอกเราว่าแพรออกใช่ปะพิมบอกว่าแพรลงลงลงนี่ก็คิดว่าลงอีก
ๆลงไป
นี่คิดว่าลงอีกชั้นหนึ่งก็เลยยืนอยู่งั้นอะแพรลงดิลงลง นี่ไงห้านาที Porsche บอก ได้นี่ว่าทัน
ไหนอะนั่นไง
โห
เปิดแอปธนาคาร เปิดแอปธนาคาร
เราก็ต้องต่อคิวก่อนห้านาทีรวมรวมแบบสั่งเสร็จหรือว่าจะน้ำมาแล้ว
จ่ายตังค์ รวมจ่ายตังค์
รวมจ่ายตังค์แล้วกัน
รวมจ่ายตังค์
แต่ไม่รวมไม่รวมน้ำโอเค
ไม่ทันอยู่ดี เราเลี้ยงมันไปเหอะ ไม่ต้องไปดูเป็นนาฬิกาแล้ว อุ๊ย
เฮ้ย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 คิตตี้ ของไดหลี
โอ้ออเดอร์แกสักครู่
เดี๋ยวรอแกสักครู่ ได้ไหม ตอนนี้สั่นนาทีแล้วทุกคน ให้เขียกินฟรีแน่เลยอะ
ฟรีไม่ฟรีไม่รู้แต่พี่พิมพ์เปิดแอปธนาคารแล้ว
ใช่เอาเป็นว่า mission นี้ แพรขออยู่ข้าง Porsche ค่ะ
เออนี่ไซส์ M
เขาสั่งแล้วสั่งแล้ว
ค่ะหวานร้อย พอจานร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
วิทัน ทัน เฮ้ยเขเขทันสามสิบวิพิมไอพิมสามสิบวิเรียบร้อยค่ะ
เสียใจอ่ะ
เก่งมาก ขอ tag team วาย
เมื่อกี้คือตื่นเต้นมากนะ
คุณงับ
เอานี้ค่ะ
เพราะว่า
เอานี้ค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ
ไม่แล้วแล้วพี่เขาอะ
อันนี้ค่ะ
เราสั่งถูกไหมเช่ตอบ
ถูกจ้า
เอ้ยไงแต่ว่าเป็นว่าภารกิจของเราในวันนี้ก็
สำเร็จรู้ร่วงไปด้วยดี แล้วก็หลังจากนี้เราจะไป จะไปดูของขวัญวันเกิดให้น้องทูกันนะคะทุกคน ยังไงวันนี้ก็สนุกมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ วันนี้ก็ไม่ต้องเลี้ยง Porsche ไปอีกหนึ่งวัน
วันนี้อาจจะเป็นแบบว่าแนวชิลๆแบบว่า
ใช
ไม่ได้อะไรขนาดนั้น
่
แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนแบบว่า ได้ดูว่าพวกเราอยู่ด้วยกันเนี่ยมันขนาดไหน
ถ้ามีโอกาสก็จะไป
ครั้งหน้าเดี๋ยวมาทำอีก
เอาอีก
แต่ว่าอาจจะแบบว่ามีคอนเทนต์เดียวว่าไอ้นี่กว่านี้ เพราะว่าอันเนี้ยแบบก็คือสดทุกอย่าง
ใช่
คิดสดทุกอย่างก็อาจจะงงๆนิดนึงโอเคค่ะทุกคนนั้นเราไปก่อนนะ
ขอบคุณนะคะ
โอเคเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวก็จะแอบแบบถ่ายอย่างเงี้ยแหละ
ไปดูกันว่าเราจะซื้ออะไรให้พึก
บ๊ายบาย
ซื้อกล้วยปิ้งให้พึก
จบ
ฮะกล้วยปิ้งน่ากินมาก